Audio Jungle.
ยันตุ คุณ ผู้มีมหิทธิฤทธิเทพเจ้าทุกประเทศแว่นแคว้นแสนโกฏจักรวาลทวีปและน้อยใหญ่ไตรโลกธาตุจงเสด็จลงมา ยาโอคุณปรสีพุทธมงคลคุณปรสีสิงหาดาบทคุณปรสีสัจจะพันธคีรีคุณปรสีมุนีดาบทจงมานั่งเป็นประธานข้าพเจ้า
ปฏิบัติธรรม ภูตากแดดเริงนกทา จังหวัดยโสธร กราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์เล็กผาสุโกจังหวัดอุทัยธานี กราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์นิ่มวัดเขาพัง อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง กราบอาราธนา นิมนต์ มีหัวธนู500ตัว มีพยัญพลักษณ์หน้าทองเสกเป็นวาระที่สองมีน้ำมันเทพเรือนตัวมีสีผึ้งมหาเสน่ห์ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเหรียญดวงเหนือดาวนี้เสก
พระพร้อมๆกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมาสสวากขาตาเสวเตเนวาทาธรรมนุสาเวสุงพามปาริสัชชานังเอวานังสัตตังสุตวาพามปโลหิตาธรรมตยันตสาธุกังนะโมโอมกาติตาสตาสวะทุตยาสปินะโมกาลาเทวาทาธรรมนุสาเวสุงพามปาริสัชชานังเอวานังสัตตังสุตวาพามปโลหิตา
มิ
ผมอาจารย์จ้ำศรีบุรพาครับ
ที่ได้สร้างเหรียญดวงเหนือดาวพิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกในวันที่ 19 ธันวาที่ผ่านมานะครับตรงกับวันเสาร์ขึ้น 5 ค่ำเดือน 2นะครับปี 2563 สำหรับณตอนนี้เหรียญดวงเหนือดาวเนี่ยดังมากนะครับสื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์วัตถุมงคลนะครับศูนย์พระเครื่องนะครับ แล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับแล้วก็คณะศรัทธาพูดถึงเหรียญดวงเหนือดาวนะครับณตอนนี้เนี่ยเหรียญดวงเหนือดาวเนี่ย เป็นที่สนใจนะครับทุกท่านนะครับในการเช่าบูชานะครับถามว่าดียังไงณตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดดูใน Facebook นะครับเราไม่ต้องไปปั่นกระแสอะไรมากไปนะครับเพราะว่าคนที่ได้ไปก็จะโพสต์ Facebook ว่าอันนี้ถูกหวยบ้างละอันนี้ มีโชคมีชัยบ้างละค้าขายดีบ้างละแล้วที่เห็นในที่ชัดๆเลยก็คือณตอนนี้เนี่ย สำหรับตัวผมเองตัวอาจารย์จ้ำศรีบุรพาเองเนี่ยผมเห็นเองได้ว่าได้ชัดว่าเหรียญดวงเหนือดาวจริงๆเพราะว่าเนื่องจากว่าในช่วงนี้สถานการณ์ในไวรัสโควิด -19 นะครับณตอนนี้เข้าจังหวัดระยองต้องพูดอย่างนี้เลยเข้าจังหวัดระยองแล้วงานผมเนี่ย เสร็จก่อนที่จะไวรัสโควิดเข้าในระยองถือว่าเป็นดวงมากนะครับถือว่าดวงมากๆซึ่งเราทำพิธีเสร็จแล้วหลังจากนั้นอีก2วันก็ มีโควิดนะครับ เข้าระยองนะครับผมก็ปิดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นงานกาชาดก็โดนยกเลิกนะครับงานตากสินมหาราชจังหวัดระยองก็โดนยกเลิกนะครับถือว่าเป็นดวงจริงๆนะครับผมก็ณตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆหลายๆท่านนะครับที่มาร่วมปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์แขกนะครับมันตระสยามท่านดร.ประกายและสงขา อาจารย์อ๋อบอทองนะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์หลายหลายชมรมหลายสำนักทั่วประเทศไทยเลยนะครับสายเขาอ้อสายใต้สายทั้งภาคเหนือสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้เดินทางมานะครับรวมทั้งถึงเกจิคณาจารย์นะครับผม หลวงพ่อประสูติวัดในเตาหลวงพ่อนพวรรณอยุธยานะครับเกจิคณาจารย์ต่างๆนะครับร่วมมาปลุกเสกอธิษฐานจิตวัตถุมงคลในวันนั้นนะครับผม อันนี้เป็นเหรียญ ดวงเหนือดาว
ครับ
อืม
รูปแบบลักษณะเนี่ยส่วนใหญ่เราจะทำเป็นแทนที่ทรงกลมทั้งหมด
ครับผม
ที่ทรงกลมทั้งหมดเราแทนจะแทนโลกแทนสุริยะแทนจันทราแทนพระอาทิตย์พระจันทร์ก็ย่อมได้
อือฮึ
ครับผม
แล้วคนจีนก็ถือว่ารูปแบบเหรียญทรงกลมเนี่ย เป็นการแก้ฮวงจุ้ยดีเป็นการแก้หยินหยางที่ดีว่าอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อครับผม
อืม
คราวนี้ ทำไมเราถึงเรียกว่าดวงเหนือดาวอันนี้เป็นดวง
ครับผม
นะฮะ เป็นดวงของเรานะครับเป็นดวงลัคนา
ครับผม
หรือบางคนก็จะเขียนดวงสุริยะตาอะไรก็
อืม
อ๋อ
แล้วแต่หลายหลายอาจารย์ตามหลักโหราศาสตร์เราจะรู้กันอยู่แล้ว
ครับผม
อือฮึ
คราวนี้ทำไมเราถึงเรียกว่าเหรียญดวงเหนือดาวเพราะว่า ดวงเนี่ยเราอยู่เหนือดาวข้างล่างนะจะเป็นสัญลักษณ์ของดวงดาวต่างๆดาวนพเคราะห์ทั้ง8 วัน
ครับผม อ๋อ ครับ
เราก็จะยก
สัญลักษณ์ในตำแหน่งของดาวต่างๆมาวางให้ถูกต้องถูกลักษณะ
ครับผม
อันนี้ผมไม่ได้คิดเองหลายๆอาจารย์ช่วยกันคิด
อ๋อ
อือฮึ
ช่วยกันคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะ
ครับ
นะฮะอย่างเช่นยกตัวอย่างว่ายันสัญลักษณ์ของคำว่าอังตรงนี้นะฮะ
ครับ
นับไป1 2 3สัญลักษณ์ของคำว่าอังเนี่ย ได้ใช้สัญลักษณ์นี้ สมัย ยุคของอียิปต์ยุคของฟาโรห์สัญลักษณ์ของอังเนี่ยเราแทนของความเป็นอำนาจ
ครับผม ครับ
เป็นการอยู่ยงคงกระพัน
อ๋อ
ของสมัยยุคอียิปต์ประมาณ
อืม
ครับผม
อย่างนี้
อืม
เป็นการความยั่งยืนและยาวนานประมาณอย่างนี้แล้วก็ดวงดาวต่างๆสัญลักษณ์ต่างๆก็อยู่ข้างล่างนี้เป็นดาวนพเคราะห์ที่อยู่ข้างล่างดวงเราจะได้อยู่เหนือดาวดวงดาวนพเคราะห์จะได้ไม่มีอำนาจที่จะมากดดวงของเราให้เราตกต่ำ
ครับผม ครับผม
ประมาณอย่างนี้แล้วก็ล้อมด้วยเนี่ย ล้อมด้วยทั้ง8ทิศนะครับทิศดวงดาวก็จะมีสัญลักษณ์มาเหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็เป็นอักขระเลขยันต์เป็นยัน เป็นคาถาพระเจ้า16พระองค์
ครับ
นะครับ หรือว่าบางคนเรียกว่าอิติปิโสนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็เป็นเส้นรอบๆเนี่ยเราแทนด้วยกันทั้งหมดด้วยกัน365วัน
อืม
แทนวัน365วันเช่นกัน
ครับ
เราไปไหนก็จะมีอำนาจมีบุญบารมีแล้วก็ปกปักรักษาคุ้มครองทั้ง
ครับผม ครับผม
365วัน แล้วก็เนื้อชนวนเนี่ยมวลสารเนี่ยเรารวบรวมจากเกจิคณาจารย์อาจารย์คงอาจารย์เรารวบจากอาจารย์คารวะทั่วประเทศไทยแล้วก็จากเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศไทยเราเน้นเกี่ยวกับเรื่องยันหนุนดวงโดยตรงเน้นเกี่ยวกับเรื่องยันเหนี่ยวทรัพย์โดยตรงเน้นเกี่ยวเรื่องยันเมตตาโดยตรง
ครับ ครับผม ครับผม
ยันคงกระพันไม่เอา
ครับ ครับผม
เน้นเกี่ยวกับเรื่องหนุนดวงโดยตรงเป็นยันที่ดีที่สุดของสำนัก
ครับผม
เราทำหนังสือจากสมาคมสักยันต์ไทยเนี่ยส่งไปถึงอาจารย์ต่างๆนานา
ครับ
ขอยันแต่ละสำนักที่เด่นที่ดีของแต่ละสำนักให้อธิษฐานจิตลงมา
อือฮึ
ครับผม
เราจะมารวบรวมกันเป็น เนื้อชนวนมวลสารหรือก็เรียกว่าเนื้อมหาชนวนอันนี้ที่ผมถือเนี่ยเนื้อมหาชนวน
ครับผม
อือฮึ
แล้วก็จะมี มวลสารนำพา มวลสารนำพาเราเอาใบจักเรือ ใบจักเรือ
จากโบราณนะจากโบราณมุน
ใบจักเรือรบ
ครับผม
มีมวลสารที่เขาเรียกทำไมถึงว่ามวลสารนำพาเพราะว่าเป็นมวลสารชนิดเดียว รถก็ไม่มีทองรถก็เป็นเหล็กหมดแล้ว
ครับผม
อา
เราก็ต้องเอาทองเหลืองมวลสารนำพาเนี่ยก็คือ
ทองเหลือง ใบพัด
ใบพัดเรือ
อา
ครับ
เรามีใบพัดจากเรือรบนะครับที่เราได้ขอจากทหารนะครับ
ครับ
ขนส่งทางทหารเรือเนี่ยขอใบพัดใบจักเรือตรงนี้มา
ครับผม
ได้ถวายมาให้
แล้วก็ ครับได้มอบให้มาเอาเป็นมวลสารได้มาจากอาจารย์พลพยัคฆราชได้มาจากอาจารย์โอ้หลายๆท่านอาจารย์อาจารย์แขกหรือสออาจารย์อ๋อบอทองหลายๆอาจารย์เลย
ได้ถวายมาให้ ครับ
นะครับแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือ มวลสารนำพาเรือประมง
ครับ
เรือประมงต้องผ่านลัติจูด ผ่าน เส้นผ่าศูนย์สุขก็คือเคยไปหากินที่มาเลเซียสิงคโปร์เวียดนาม
อืม
แล้วต้องเป็นเรือโชกใหญ่
ครับ
เรือประมงเรือใหญ่ใช่เพราะว่าเขาไปหากินเนี่ยเหมือนเอาง่ายๆเหมือนคาถาจินดามณี
ต้องโชคใหญ่ อ่า
ได้ปลากลับมาอันนี้เรือเนี้ยวิ่งมาใบจักรเนี่ยที่ผมถอดมาเนี่ย วิ่งมาประมาณ10 ปี
ครับ
เรืออยู่ที่คานประแสอยู่ที่จังหวัดระยองเรือเนี้ยชื่อว่าเรือเทพมงคลชัย
อืม
หาปลาไม่ต่ำกว่า 20,000 ตัน
อือฮึ
ถือว่าเขาสำเร็จในชีวิตในการหากิน
ใช่ใช่ใช่ครับผม
อืม
เราก็ไปขอเขาจริงเขาจะไม่ให้ผมบอกว่าเราจะมาทำเป็นหล่อพระแล้ววันนั้นวันที่19
ครับ
ธันวาเราก็หล่อพระด้วย
เออ
ครับผม
แล้วก็เอาชนวนมวลสารเนี่ยมารวบรวมกันเพราะว่าทำไมถึงเรียกว่ามวลสารนำพา
ครับ
เพราะมวลสารนำพาคนเราเนี่ยอธิษฐานจิตเราจะให้ถึงสู่ฝั่งจะให้ถึงสู่ความสำเร็จ
ครับ ครับ
เราก็ต้องหามวลสารนำพาด้วย
ครับ
มวลสารนำพาแล้วคือใบจักเรือ
ครับผม
เอาใบจักเรือเนี่ยเพราะว่าเรือลำใหญ่ๆโตๆแต่ใบจักลำเล็กนิดนึงสู่ฝั่งได้ จากฝั่งสู่ฝั่งได้
โอ้นี่แหละสิ่งที่เรามองอยู่ตรงนี้แต่ว่า
ครับผม
อย่างน้อยผู้ร่วมรายการวันนี้แล้วเนี่ยก็ยังขอแนะนำนิดนึงก่อน ว่าหนึ่งอย่างผมอาจารย์เขียวเทพทองนะเรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์นะแต่อีกท่านหนึ่งเนี่ยท่านขวามือนี่คือท่านอาจารย์อะไรครับแนะนำตัวเลย
นั่งคุยกันครับนั่งคุยกัน
ครับผมชื่ออาจารย์กาวินมนพมุนีครับอยู่สุพรรณบุรีครับผม
ชำนาญเรื่องอะไรเนี่ยท่านอาจารย์
ก็เป็นเรื่องศาสตร์พระเวทเรื่องการเครื่องรางของขลังครับผมการสร้างวัตถุมงคลครับ
นะ การสร้างวัตถุมงคลด้วยนะ
ครับครับผม
ส่วนท่านอาจารย์นี้คืออาจารย์หมีว่าเลย
ผมอาจารย์หมีวังพญาไก่แดงสุพรรณบุรีครับ เกี่ยวกับด้านสักยันต์ครับและวัตถุมงคลครับผม
อืม
ครับผม
นะ
ปู่ฤาษีจักรมุกดำนะครับหรืออาจารย์จักรมุกดำครับชำนาญเรื่องด้านพระเวทนะครับผมอยู่เชียงใหม่นะครับ
อืม
ครับซึ่งเหรียญนี้มีคุณค่ามากครับ แค่มวลสารอย่างเดียวที่อาจารย์จ้ำได้พูดมาเมื่อสักครู่นี้ก็หายากกันพอแล้วครับ
ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงมูลค่า ของชนวนมวลสารซึ่งยังไม่ได้เกี่ยวกับเรายังไม่ได้ตีราคา
ครับ
ของแผ่นยันจากอาจารย์ทั่วสารทิศนะ เราจะมีมวลสารซึ่งได้หายากเช่นคันช่องกระจกสมัยราชวงศ์ต่างๆเราเป็นคือเราเก็บ สะสมไว้แล้วมวลสารตรงเนี้ยถ้าพูดถึงเป็นมูลค่าของในพิพิธภัณฑ์เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยประมาณ40 กว่าล้านบาท
อืม
อันนี้เหรียญเท่าไหร่ครับถ้าให้บูชา
เนื้อมหาชนวน600 บาท
ครับ
อืม
ครับ
โอ้โหไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วครับในอันนี้
ถูกมาก ถูกมากแล้วอย่างหนึ่งคือถามว่าสร้างในจำนวนเยอะหรือเปล่าไม่เยอะ เนื้อมหาชนวนเรา run number เลยนะครับเราตอกโค้ดและ run number เลยมีแค่ 6,000 เหรียญเท่านั้น
อืม
ใช่ใช่
น้อยแล้วก็เหรียญแต่ละเหรียญเนี่ย สมมุติว่ายกตัวอย่างว่าท่านอาจารย์เขียวเทพทองเนี่ยได้ไปเราก็จะเอาชื่อ เราจะเอาวันเดือนปีเกิดนะครับไม่ใช่ชื่อวันเดือนปีเกิดของอาจารย์เขียวเทพทองเนี่ยลงจารึกไปในเหรียญ เพราะว่าเราต้องการดวงของแต่ละคนเหรียญเนี่ยจะส่งต่อไปไม่ได้
ครับ อ๋อดวงใครดวงมัน
ของใคร
เหมือนเอา ของใครของมัน
ครับผม
จะส่งต่อไปไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าเกิดว่าอยากได้เหรียญนี้อาจารย์สมมติอาจารย์เขียวเนี่ยพกเอาไว้ใช้อยากได้เหรียญนี้
ครับ
ผมจะไปเอาของอาจารย์เขียวมาก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นวันเดือนปีเกิดของอาจารย์เขียวอยู่
ไม่ได้ ครับผม
เพราะนั้นแล้วใครได้เหรียญไปนะเป็น ยกตัวอย่างเหมือนตำราพิชัยสงครามครับตะกรุดคู่ชีวิตอย่างนี้เบื้องต้น
ครับผม
ยันคู่ชีวิตอย่างนี้เบื้องต้นอันนี้ก็เป็นเหรียญดวงเหนือดาวคู่ชีวิตของเราเองเอาไว้หนุนดวงของเรา
ครับผม
อย่าประมาทแล้วก็อย่างหนึ่งคือว่า ผู้ที่นำไปใช้เนี่ยก็ต้อง รำลึกถึงคุณพระรัตนตรัยรำลึกถึงคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์สวดมนต์ไว้เป็นนิจอย่างน้อยก็ยึดมั่นอยู่ในความดีนะครับ เหรียญอันนี้ก็จะช่วยเราได้นะครับให้ดวงเราเนี่ยอยู่เหนือดวงดาว
ครับเดี๋ยวสอบถามอาจารย์จ้ำหน่อยครับ แล้วเหรียญนี้อาจารย์สร้างกี่จำนวนเท่าไหร่ครับ
เหรียญเนี้ยในจำนวนในการสร้างมีทองคำด้วยครับ
ทองคำ
มีทองคำ19เหรียญเนื้อเงิน599เหรียญเนื้อนวะโลหะเนี่ย เนื้อนวะโลหะ 1,500 เหรียญ ส่วนเนื้อมหาชนวนเนี่ย 6,000 เหรียญทุกเหรียญ run number ทั้งหมดนะครับไม่มีการสร้างขึ้นมาเพิ่มส่วนอันนี้เป็นนำเลิกนำเลิกเลยจะไม่ต่อโค้ด นำเลิกเนี่ยมี59เหรียญนะครับนำเลิกเนี่ยมี59เหรียญเพราะฉะนั้นแล้วบอกกันเลยว่า
ครับ
ทรงคุณค่าครับทรงคุณค่า
แล้วถ้าลูกศิษย์ลูกหาอยากจะเช่าบูชาเนี่ยไปหาเช่าได้ที่ไหนครับเนี่ย
อยากจะหาเช่าได้ที่ไหนอยากจะหาที่อาจารย์จ้ำก็ได้ครับ
ติดต่อครับ
ติดต่อ 0619878941 หรือ ทางด้านท่านอาจารย์เขียวก็ได้ครับเพราะว่าแล้วแต่อาจารย์เนี่ยก็จะมีเบอร์โทรติดต่อกันอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะเช่าบูชาได้เช่นเดียวกันครับแล้วก็บอกกันเลยว่าตอนนี้เนื้อมหาชนวนเนี่ย เหลือประมาณ 1,700 เหรียญเท่านั้น
ต้องหามาเก็บไว้ให้ได้นะครับ
ต้องหา จริงๆแล้วเนี่ยในฐานะคืออาจารย์เนี่ย เรียนวิชาโหราศาสตร์ ตั้งแต่ปี 2500 ตั้งแต่เด็กเลยจากคุณพ่อ แล้วก็ไปเรียนวิชาของตำราพิชัยสงครามจากพลเอกเอื้อนมนเทียนทอง
หลายคนพูดถึง
นะซึ่งอาจารย์ได้ศึกษาจากเรื่องโหราศาสตร์เรื่องการคำนวณนวางตียางจักร เราศึกษาและค้นคว้าในเรื่องของดวงเนี่ยไม่ได้เคยมาใส่ใจในเรื่องอื่นทั้งสิ้นเพื่อต้องการให้เนี่ยชีวิตตนเองเนี่ยเหนือกว่าชาวบ้านเขา
ดีขึ้นให้ดีขึ้น
เราเรียนวิชาต่างๆโหราศาสตร์เนี่ย เพื่อทำไมเราถึงดวงตกทำไมเราถึงมีปัญหาชีวิตดาวอะไรเป็นตัวถ่วงชีวิตเราถ่วงความเจริญเราทำไมเรามีบาปเคราะห์ต้องติดคุกติดตารางทำไมไม่ได้โชคในดาบไอ้ดาวเสาร์ดาวอังคารดาวมฤตยูเนี่ย
นั่นแหละที่เขาเรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกพระราหูเข้านี่เลย
คือตัว เนี่ย ไอ้ตัวเนี่ยตัวนี้มหาศาล
นี่เลย
ตอนนี้เราอาจารย์ก็เลยไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับคเลศอักขระคาถาคมไปนึกถึงหนังอยู่เรื่องหนึ่งก็คือขุนช้างขุนแผนขุนแผนทำไมต้องเก่งวิชาคาถาคมทำไมจะต้องกักตัวเองอยู่ในโบสถ์7 วันแต่ทำไมตัวเองต้องพลาดไปดูหนังไอ้หนังสือละพินไพวันที่เขียน ละพินไพวันแง่ทรงแง่ทรายที่ตลอดเวลาได้ไอ้ความเชื่อแบบเนี้ย
ยามอุบาเนี่ยยามอุบากองมั่งอะไรบ้างก็อย่างนี้เลยหรือเกิดมันเลือกหานาที
มันเป็นการสอนให้อาจารย์ที่จะต้องมานั่งศึกษาคือจากโหราศาสตร์ในการคำนวณดวงวิชัยสงครามตามตำราของสมเด็จพระวรรณรัตน์ป่าแก้ว นะอาจารย์เอื้อนมนเทียนทองที่เขียนว่าดวงเราต้องเขียนอย่างนี้ในความสำเร็จของยานโหราศาสตร์ในการคำนวณตียานมีอะไรนะครับแต่ที่มีเพิ่มมาอีก ศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งซึ่งมาได้เจอในช่วงหลังนั่นคือ ดวง ยันอันนี้ เพราะอะไรรวมศาสตร์แห่งดวงที่เกิดขึ้นดวงนี้โดยการวางลัคนาตามตำราโหราศาสตร์เขียนยันแล้วก็เอามาประกอบกับตำราหยินและหยาง
โอ้โหแบบ ละเอียดมาก
ประกอบในของจีนแล้วตำราของไม่ใช่ตำราสายเดียวคือตำราของฝรั่ง เช่นดาวของแต่ละดวงอยู่ทั้งหมดดาวมี โลกพระจันทร์อาทิตย์อังคารพฤหัสดาวเนปจูนดาวพลูโตอยู่ในเรื่องหมดแล้วจะมีรูปเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของดวงดาวแต่งตามตำราอียิปต์ซึ่งนำประกอบแล้วยันแปดทิศก็ประกอบ
สัญลักษณ์ต่างๆ ทั้งจีนทั้งโอ้โหเยอะเยอะมาก
นั้น เพราะนั้น
ศาสตร์
เยอะมากทุกศาสตร์เลย
ผู้ที่เป็นอาจารย์ทุกอาจารย์
และคราวนี้ครับเบื้องต้นเนี่ย
เนี่ยในจุดนี้
ตัวของเหรียญเนี่ยในวันพิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกเนี่ย เหรียญเนี่ย หนึ่ง เราพุทธาภิเษกในวันที่5 ธันวาซึ่งเป็นงานไหว้ครู
อ่า
ของที่สำนักผม
วันดีด้วย
ครับ
เราจะเอาแรงครูมาช่วยหนุนเนี่ยครับที่เขาเรียกกันว่าแรงครู
แรงครู
แรงครู
แล้วก็มีพระเกจิคณาจารย์ในจังหวัดระยองหลวงพ่อ
ครับผม
ทั้งหมด
นพวรรณอยุธยา
ครับผม
คราวนี้ในวันที่19เนี่ย ในพิธีที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งพุทธาภิเษกในวันที่19ตรงกับวันเสาร์
อืม
ขึ้น5 ค่ำเดือน2 แล้วในที่พุทธาภิเษกเนี่ย
อืม
เราเป็นสถานที่ใหม่เลย ไม่เคยผ่านมือใดมาก่อน
ครับ
ผมไปซื้อที่เพื่อที่ได้ทำการทำวิหารดวงเหนือดาวนี้ขึ้นมา
โอ้
ในพื้นที่ที่ในการสร้างเนี่ยทางด้านอาจารย์แขกหรือสอหรืออาจารย์แขกมันตะสยามนะผู้ที่คร่ำหวอดในวงการฮวงจุ้ย
ครับ
แล้วก็มีอาจารย์หลายท่านได้ไปดูฮวงจุ้ยในสถานที่ตรงนี้
อืม อืม
ครับผม
แล้วก็ได้วางฤกษ์กันแล้วก็ในพิธีปลุกเสกสิ่งที่สถานที่ในการสร้างวิหารดวงเหนือดาวหรือว่าวิหารมังกรบูรพาเป็นพื้นที่ ของในตามหลักศาสตร์ฮวงจุ้ยหลังพิงเขาหันหน้าลงทะเลและอยู่ในทางภาคตะวันออก
อืม
สำนักพุทธสถานธรรมมุนีศรีบูรพาสถานที่ใหม่ของสำนักนะครับแล้วก็ในการวางของวิหารดวงเหนือดาวเนี่ย เราตั้งอยู่ในพื้นที่ของ หัวมังกร
อืม
อืม
ในภาคตะวันออกนะครับเราดูในตามจาก
ครับผม
GPS หรือว่าดูในตามในหมุดในดาวเทียมได้
อืม
นะครับและคราวนี้ในพื้นที่ของภาคตะวันออกเนี่ยเราแทนที่ด้วยมังกรเขียว
อืม
นะครับแทนทิศด้วยมังกรเขียวเราก็เลยเรียกว่า นะครับทิศแห่งมังกรเราก็เลยเรียกว่าวิหารมังกรคราวนี้ อันนี้ถือว่าเป็นการสร้างวิหารดวงเหนือดาวนะเป็น EP แรก อันนี้เป็นที่แรกจะมีขึ้นกันด้วย4ที่ในประเทศไทยนะครับไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนบ้างแต่ ในความเชื่อในตามหลัก ของจีนหลักศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ จะมี เทพสัตว์ในตำนานเนี่ย นะครับอยู่4ชื่อ มังกรเขียว เต่าดำพยัคฆ์ขาวหงแดงนะครับ
อืม
ซึ่งต่อไปนะสถานที่ที่2เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ยังไม่รู้นะครับจะขึ้นที่ไหนขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าภาคเหนือเนี่ยเราแทนทิศด้วยเต่าดำ
อือฮึ
ครับ
ข้างหลังเหรียญเนี่ย เราจะใช้ที่ว่าใช้ชื่อสีบูรพาจริงๆแล้วก็ไม่เกี่ยวกับผมเท่าไหร่ด้วยแต่นี่เราเป็นผู้สร้าง
อืม
บูรพาหมายความว่าตะวันออก
ตะวันออก
เพราะอันนี้เกิดจากภาคตะวันออก
อืม
ครับผม
คำว่าสีหมายถึงความเป็นสิริมงคล
สิริมงคล
ถ้าเกิดว่าเกิดจากที่เชียงใหม่ก็อาจจะใช้ชื่อของทางเชียงใหม่เลย
อ๋อครับผม
ใช้ถึงทางอีสานก็ ถ้าทางอีสานน่าจะเป็นทางหนองคายยังไม่รู้ว่าที่ใด
อืม
ครับผม
ติดตามชมต่อไปครับ
ติดตามชมเพราะว่าเหรียญเนี่ยอาจจะต้องมีการครอบครองถึง4เหรียญ
ต่อไป นะ
อ๋
สี่เหรียญ
นั่นแหละ
อ
สี่ทิศให้ได้สี่ทิศ
ยัง
สี่ทิศ
ถูกต้องครับอาจารย์ครับเพราะว่า
เพราะฉะนั้นงวดนี้เอานี้ก่อน
EP แรก
เหรียญนี้ใครอยากได้
อ๋อ
ใครอยากได้
ครับ
เหลือจำนวนน้อยมีจำนวนจำกัด
น้อยมากครับน้อยมาก
ติดต่อที่อาจารย์จ้ำหรือเราครูบาอาจารย์
อาจารย์จ้ำก่อนเลย
ครับ
ได้ทุกท่านครับ
ได้ทุกท่าน
ขอบคุณมากครับท่าน
ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ